บอกแล้วไงครับว่า มันไม่มีสี่ข้อนั้นแล้วนะครับมันก็จะมีข้อที่ประเทศไทยจะต้องดำเนินการ นะครับ Do it my way นะ ไม่รู้จะพูดยังไงเราต้องมีความพร้อมอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับนะครับเราเป็นประเทศที่ พึ่งพารายได้จากการส่งออกเป็นหลักดังนั้นเราก็ต้องมีหน้าที่ในการที่จะแสวงหาโอกาส นะครับหาตลาดใหม่ๆอยู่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 ตลอดเวลาแล้วก็ต้องต้องมีหน้าที่ในการพัฒนาคุณภาพ สินค้าของประเทศไทยนะครับให้เป็นที่ต้องการของทั่วโลกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งศักยภาพตรงนี้ประเทศไทยมีอยู่แล้วนะครับเราจะไม่ให้สิ่งเหล่านี้มาเป็นตัวฉุดหรือตัวที่ทำให้เรา ต้องไปเสียเปรียบแล้วก็ทำให้อธิปไตยของเราเนี่ยถูกก้าวล่วงนะ
ช่วงกลางๆที่พูดถึงว่าเราก็จะต้องมีการเตรียมในเรื่องของเอ่อแผนปฏิบัติเรื่องของการหาตลาดใหม่อันนี้น่าจะตอบเรื่องภาษีทรัมป์ว่าถ้าเกิดโดนภาษีทรัมป์แล้วจะเป็นอย่างไรเราก็มีแนวทางของเราเราก็แสวงหาโอกาสหาตลาดใหม่อยู่ตลอดเวลานะคะอาจารย์ทรงฤทธิ์ว่าดูแล้วเนี่ยจุดยืนท่านนายกจากการให้สัมภาษณ์เนี่ยชัดเจนไหมคะณตอนนี้
ใช่
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกมั้งที่ผมมองว่า การเมืองกับกองทัพเป็นเอกภาพ
ค่ะ
อืม
ชัดเจนไปในแนวทางเดียวกัน
ฮะ ฮะก็ชัดเจนแล้วก็ผบ.เหล่าทัพ ก็ไปด้วยทุกงานอยู่แล้วนะฮะแล้วก็การประกาศจุดยืนเห็นไหมฮะผมผมก็สังเกตมาตั้งแต่ออกมาประกาศปุ๊บเนี่ยก็คือในหน่วยงานเหล่าทัพเหล่าทัพอะไรทั้งหลายเนี่ยก็ก็ไปในแนวเดียวกันหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือไม่ไม่มีใครออกมาค้านไม่มีใครออกมานะฮะเพราะว่า มันมันเป็นปัญหาที่ ที่มันเริ่มเรื้อรัง
ค่ะ
ไม่อยากจะใช้คำว่าคาราคาซัง
อือฮึ
นะฮะเรื้อรังเนี่ยคือมันมันไม่จบไม่สิ้น
ค่ะ
นะฮะไม่จบไม่สิ้นแล้วมันคุกคามแล้วมันเป็น สิ่งที่ไม่ดีงามนะครับก็ก็ถูกต้องแล้วถ้าเราจะหนึ่งละเราเรายืนอยู่บนลำแข้งของตัวเราเองบนพื้นฐานที่ว่าเราไม่ละเมิดกฎกติกาสากล
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทุกประเทศนะฮะสามารถที่จะพูดได้อย่างภาคภูมิใจว่าเมื่อนี่คืออธิปไตยของฉันฉันก็จะป้องกัน นะครับเมื่อมีระเบิดมันลุกเข้ามาในเขตของฉันฉันก็ต้องเก็บกู้ออก